จากไพ่ที่ได้นะคะ ก็จะมีเอ่อดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอ่อไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไม่มีธาตุลมเลยนะ แล้วก็ เออเด่นๆเป็นวันเสาร์วันเดียวเลยนะคะคือ The World นะคะก็มีดินน้ำไฟนะคะ ไม่มีธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมไม่มีนะคะ แล้วก็เด่นวันเสาร์นะ King of Cup นะคะ ยังเขาแปะไว้หนึ่งถ้วยนี่นะคะ เรียกว่าน่าจะเลือกแล้วนะ King of Cup นี่เป็นพวกคนเจ้าชู้คนคลั่งรักนะ ก็ยังชอบยังรักอยู่นะเป็น เอ่อคุณอาจจะเป็นเก้าเหรียญนี่นะ ก็คือณตอนนี้เป็นคนโสดอยู่นะคะ แต่ว่ามีห้าไม้นะคะ ก็ตีได้หลายความหมายค่ะ ก็คืออาจจะเขารู้สึกชอบหรือรักอยู่นะ แต่มองว่ามีความ เอ่อวุ่นวายนะ หรือว่ามีคู่แข่งเยอะก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ตอนนี้เขาอาจจะมีเรื่องที่ ขัดแย้งกับคุณอยู่นะทำให้ต่างคนต่าง เอ่อมี อะไรปิดกั้นอยู่นะ เพราะจะเห็นว่ามีเจ็ดไม้ด้วยนะ คือการบล็อกปิดกั้นหรือว่ามีอุปสรรคนะ ก็ห้าถ้วยด้วยนะคะห้าถ้วยคือล้มลงไปแล้วนะสามถ้วยแต่ยังเหลือสองถ้วยนะคะห้าถ้วยคือคิดถึงหรือเสียดายเสียใจนะในความสัมพันธ์ที่ล้มลงค่ะอาจจะเพราะว่าเคย จบไปชั่วคราวก็ได้นะคะ เพราะว่าห้าถ้วยนี่คือชั่วคราวนะไม่ได้ถาวรนะมันยังมีสองถ้วยตั้งอยู่นะ ก็อาจจะเพราะว่าจบไปชั่วคราวก็เลยทำให้กลายเป็นโสดเลยนะคะเก้าเหรียญนะด้วยมีเรื่องปากเสียงหรือว่ามีมือที่สามสี่ห้ามา เกี่ยวข้องนะเพราะว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้นะถ้า King of Cup นะคะแล้วจากนี้จะเห็นว่าสามเหรียญสำรับนี้นี่คือมีผู้หญิงสองคนนะมันก็เลยต้องมีปัญหานะก็เลยจบไปนะคะด้วย อุปสรรคคู่แข่งหรือว่ามีปัญหามาเยอะแยะนะคะอันนี้ก็มีปากเสียงด้วยมือที่สามสี่ห้าด้วยนะ มากกว่าสองคนนะถ้าห้าไม้นี่เรียกว่ามีทะเลาะมีสังคมพ่อแม่เพื่อนอะไรอย่างนี้ด้วย มีความขัดแย้งกันภายในด้วยค่ะก็เสียใจจบลงไปชั่วคราวนะเพราะว่ามันห้าถ้วยนะก็เลยกลายเป็น โสดเลยนะคะด้วยความเจ้าชู้ของเขานะก็มีหลายคนอยู่นะส่วนอันนี้ The World นะก็คือ เป็นคนแดนไกลหรือต่างแดนได้นะคะหรือคนที่จบไปแล้วนะคะ move on เป็นวงกลมได้นะคะก็ จะมามีการขอเริ่มต้นใหม่นะคะหนึ่งถ้วยนี่คือมีข่าวดีนะคะหรือว่าเริ่มต้นใหม่ รักใหม่แฟนใหม่คนใหม่ก็ได้นะมาเริ่มใหม่นะคะให้กับ Queen of Cup นะคะ ก็คุณเป็น Queen of Cup นะคะเรียกว่ามีอิทธิพลกับเอ่อ ความรู้สึกนะถ้าเป็น Queen of Cup นะก็รู้ยังรู้สึกชอบอยู่เลยนะก็มีการเริ่มต้นใหม่นะไม่รู้ว่าเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะเป็นได้หมดนะคะเพราะหนึ่งถ้วยนี่คือการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคุณคนเดิมก็ได้นะคะ ก็เป็นคนที่เคยจบไปแล้วนะคะถ้า The World นะคะหรืออาจจะหมายถึงว่าไปเริ่มใหม่กับอีกคนหนึ่งที่เป็นคนต่างแดนต่างถิ่นก็ได้นะจากหน้าไพ่รวมเป็นประมาณนี้ค่ะ